สวัสดีทุกท่านที่เป็นชาวลัคนาสถิตราศีกุมนะคะ การที่ดาวพุธ เดินเข้าบ้านตนเอง ยี่สิบสาม สิงหาคมจนถึง สามสิบ ตุลาคม ดาวพุธคือปาก ดาวพุธคือการเจรจา ดาวพุธเป็นตัวแทนคำพูด ตกเรือนมรณะ ดังนั้นคนลัคนาราศีกุมช่วงนี้จะพูดจะจา จะเซ็นเอกสาร จะเขียนสัญญาใดๆ ก็ขอให้พิจารณาให้รอบคอบนะคะ ส่วนการเดินทางของ ดาวตัวหนึ่งที่โดดเด่นในช่วง กลางเดือนกันยายน จนถึงวันที่ สาม ตุลาคมก็คือดาวศุกร์ค่ะ ดาวศุกร์เป็นดาวแห่งความสวยงาม เป็นดาวแห่งสันติภาพ เป็นดาวแห่งความเรียกว่าเป็นดาวที่สดใส ถ้าใครเห็นดาวศุกร์ ที่ มีตำแหน่งโดดเด่น คนนั้นก็จะค่อนข้างสวย ค่อนข้างดี ค่อนข้างหน้าตาดี ค่อนข้างหล่อ หรือถ้าไม่หล่อก็มีมนต์เสน่ห์อย่างใดอย่างหนึ่ง การที่ดาวศุกร์เดินเข้าบ้านตนเอง มนต์เสน่ห์ก็ต้องเข้าบ้านตนเอง ความสุขความสดชื่นแจ่มใสก็เข้าบ้านตนเอง ดาวศุกร์คือการเงินและความรักค่ะ โดยพื้นฐาน โภคทรัพย์สมบัติให้ทายสุข ดังนั้นคนเกิดวันศุกร์ดิฉันจึงบอกว่าเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ทรัพย์สินบนโลกใบนี้ เป็นเจ้าของเครื่อง อุปโภคบริโภค คนวันศุกร์จึงชอบการกินที่อาหารอร่อยอร่อย คนวันศุกร์จึงชอบ สถานที่ที่บันเทิงใจ หรือแม้แต่ คนเกิดวันศุกร์ชอบแต่งตัวลักษณะดูดี หรือแม้แต่การทำอะไรก็ค่อนข้างจะน่ารักสำหรับคนเกิดวันศุกร์ ดาวศุกร์เข้าสู่เรือนภพสุภะของชาวลัคนาสถิตราศีกุม ดังนั้น คำทำนายกลางเดือนกันยายนจนถึงปลายเดือนกันยายน ภาพรวม ภาพรวมสำหรับคนที่แดนบวกดาวพุธเข้าสู่เรือนภพมรณะคือการเงิน อาจจะมีเงินจาก การเซ็นสัญญาเงินจากหุ้นส่วน อาจจะได้เงินจากเงินมรดกเงินปันผลเงินส่วนแบ่งอะไรก็แล้วแต่ คุณนำไปซื้อซื้อ อาหารการกินซื้อเครื่องอุปโภคบริโภค จับจ่ายซื้อความสุขให้เกิดขึ้นกับคุณเอง ดังนั้นจะสุขมากสุขน้อยเดี๋ยวดิฉันไปแยกเป็นรายวันให้คร่าวๆนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์ ดาวพุธทักษะสวยมากทักษะสีสีคือสิริมงคลบนโลกใบนี้ คืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นด้านบวก แม้แต่เงินทองนะคะ เข้าสู่เรือนภพมรณะก็เรียกว่าคุณมีเกณฑ์พิเศษในเรื่องของเงินปันผลเงินรายได้เงินส่วนแบ่ง หรือถ้าคนมีคู่แล้วคู่ครองของคุณจะเกิดโชคลาภอย่างมากมาย แล้วเขาก็มาซื้อความสุขให้คุณ แต่ปัญหาของคนเกิดวันอาทิตย์ดาวศุกร์ทักษากาลีคือความฟุ่มเฟือย ดังนั้นถ้าอยากจะเก็บเงินหรือมีเงินเข้า อย่าเรียกว่า อย่าเผลอตัวจับจ่ายใช้สอยมากเกินไปนะคะ หรือถ้ามองในแง่ลบ มองในแง่ลบ มองในแง่ลบ สามีหรือภรรยาหรือคนรักของคุณหรือคู่ของคุณโอ้ทำเงินทำทองได้มาก เขาไม่แบ่งให้คุณ เขาไม่แบ่งให้คุณ คุณอยากได้ เขาไม่แบ่งให้ก็เลยทะเลาะเบาะแวงกัน ก็ขอให้ สมมติว่าท่านที่ดวงลบคนคู่ครองของเราคู่ค้าของเราทำเงินได้มากแล้วเราไม่ได้ส่วนแบ่งหรืออะไรก็แล้วแต่ก็ขอให้ เรียกว่าขอให้ใช้วาทศิลป์หรือใช้วิธีรอมชอมเพื่อที่จะเอาส่วนแบ่งหรือเงินอะไรก็ได้ให้ให้กับเข้ากระเป๋าเราเนี่ยค่ะถ้ามองด้านลบก็ขอให้อย่าใจร้อนนะคะเดี๋ยวจะเป็นกลลวงของกรรมทำให้ชีวิตไม่มีความสุข คนเกิดวันจันทร์ดาวศุกร์ทักษามนตรี มนตรีคือการเจริญเติบโต คนเกิดวันจันทร์ช่วงนี้ค่อนข้างจะฮอตหน่อย เพราะว่าเจริญเติบโตในเรื่องของของความสุขความเจริญบางสิ่งบางอย่าง แล้วก็ดาวดาวศุกร์ทักษามนตรีคนที่คอยช่วยช่วยเหลือเกื้อกูล ถ้าบอกว่ามนตรีคือเรือนภพสุภะเรียกว่าคุณจะเจอหัวหน้าเจอเจ้านายเจอผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นคนใจดีมีเมตตาและมีภูมิฐานะดีด้วย คนวันจันทร์ถือว่าค่อนข้างจะโชคดีนะคะถ้าเจอผู้หลักผู้ใหญ่ช่วงนี้ก็ ไปเรียนวิธีมนต์เสน่ห์จากท่านบ้าง แล้วก็ที่สำคัญคนเกิดวันจันทร์ลัคนาราศีกุมเนี่ยค่ะเป็น ราศีของเครดิตเรื่องเงินเรื่องทองการเงินการทองของคุณจะเฟื่องฟูมากในกลางเดือนกันยายนจนถึงวันที่สามตุลาคมหกสี่ คนเกิดวันอังคารดาวศุกร์ทักษาอุตสาหะ คนเกิดวันศุกร์คนเกิดวันอังคารดาวศุกร์ทักษาอุตสาหะเรียกว่าคุณมีความเพียรพยายามที่จะสุข คุณมีความเพียรพยายามที่กำลังจะก่อร่างสร้างสิ่งดีๆให้เกิดขึ้นกับชีวิต ถือว่ามีแนวโน้มประสบผลสำเร็จเพราะดาวพุธ สุขภาพของคุณสุขภาพจิตสุขภาพชีวิตของคุณกำลังเคร่งเครียดเคร่งคิดว่าเราจะหาเงินยังไงถ้ามันจะออกดอกออกผลในความเพียรพยายามของเราที่เราลงทุนอะไรไปแล้วมันเกิดก่อโชคในเรื่องของการเงินการทองหรือบางคนกำลังอยากจะซื้อทรัพย์สินบางสิ่งบางอย่างก็จะประสบผลสำเร็จดาวศุกร์คือความสุขค่ะ คนวันอังคารก็จะสุขในระดับที่ดีพอสมควรคนเกิดวันพุธดาวศุกร์ทักษามูละมูละก็คือรากฐานทรัพย์สินหลักฐานแล้วก็สินทรัพย์ขนาดใหญ่ถ้าบอกว่าคุณอยากจะซื้อจะหาอะไรที่เป็นสินทรัพย์สำหรับคนเกิดวันพุธกลางคืนเออคนเกิดวันพุธกลางวันถามว่ามีเกณฑ์ประสบผลสำเร็จหรือไม่หรือเซ็นสัญญาอะไรแล้วเออเราอยากจะซื้อรถมาผ่อนดาวนะ เราอยากจะได้ อ่าอะไรอะไรหรือแม้แต่เสื้อผ้า หรือแม้แต่เสื้อผ้าหรือแม้แต่เครื่องประดับพวกเพชรพวกพลอย พวกเพชรเลยอะค่ะหรืออะไรที่ทำให้คุณเกิดความสุขน่ะ คุณก็จะได้ทรัพย์สิ่งนั้น คนเกิดวันเสาร์วันเสาร์เนี่ยค่ะดาวศุกร์ทักษาสีคือสิริมงคลความดีงามหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ดาวพุธมีปัญหาคือทักษากาลี เรียกว่าการเงินการทองยังมีปัญหาอยู่แต่ว่าอย่างน้อยอะกลางเดือนกันยายนเป็นต้นไปอะดาวศุกร์เข้าบ้านตนเองแล้วก็เรือนภพที่สุภะก็เรียกว่า คุณประสบผลสำเร็จในเรื่องเงิน ถ้าจะซื้อจะขอจะกู้จะขายอะไรก็แล้วแต่อย่าให้เลยวันที่หนึ่งตุลาคมนะคะช่วงแปดกันยายนจนถึงหนึ่งตุลาคมให้รีบดำเนินการหรือช่วงกลางเดือนกันยายนให้รีบดำเนินการเลยถ้าจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเรื่องการเงินการทอง คนเกิดวันพฤหัสบดีดาวศุกร์ทักษาเดช เดชเนี่ยค่ะคืออ่า คือตอนนี้ ดิฉันไม่ได้ทำนายคนวันพฤหัสบดีร้ายเพราะดิฉันว่าร้ายนะคะมันเป็นหลักวิชาการ มันเป็นหลักวิชา ดาวเสาร์ทักษากาลีเจ้ากรรมนายเวรตอนนี้เขาแนบอยู่ข้างหลังคุณอะเขาพร้อมที่จะสิงคุณแล้วปีหกหกเขาสิงชีวิตคุณแน่เลยอะ ดังนั้นคนเกิดวันพฤหัสบดีจงระมัดระวังหน่อย ดาวศุกร์ถ้าบอกว่าด้านดีก็คือบุญเก่าอย่างน้อยคุณก็มีบุญเก่าเรื่องเงินเรื่องอะไรก็แล้วแต่หรือ ถ้าบอกว่าคุณกำลังจัดการอะไรให้มันเรียบร้อยมันก็จะประสบผลสำเร็จได้ในระดับหนึ่งดาวศุกร์ทักษาเดชเดชคือเพศคือภัยการเงินกับความรัก นะคะดาวพุธทักษามนตรีถึงแม้ว่าจะมีบาง คุณมีผู้หลักผู้ใหญ่หรืออะไรก็แล้วแต่ที่ส่งเสริมให้คุณการเงินงอกเงย <coughs> แต่ว่าเจ้ากรรมนายเวรก็เล่นงานคุณอยู่แล้วดาวเกตตัวคลื่นตัววิญญาณไปตรงไหนก็กระเพื่อมตรงนั้นก็มากระเพื่อม ดาวกาลีเจ้ากรรมนายเวรของคุณอยู่ให้คุณมีปัญหา ปวดหัวอยู่ดังนั้น พิจารณาเรื่องเงินเรื่องทอง <coughs> แม้แต่เรื่องความรักคนเกิดวันพฤหัสบดียังต้องระมัดระวังอยู่นะคะ คนเกิดวันพุธราหูพุธราหูดาวศุกร์ทักษาอายุก็เรียกว่า ดาวราหูคือตัวของคุณเนี่ย ตำแหน่งนิดมันเสื่อมมันหมดพลังหลายคนตกงานต้องอยู่กับบ้าน หรือหลายคน ไม่รู้จะไปไหนมันนู่นนี่นั่นดาวศุกร์ทักษาอายุ ความทรงอยู่ของคุณเข้าสู่เรือนภพสุภะอย่างน้อยคุณยังมีความสุขคุณยัง จัดการบริหารบางสิ่งบางอย่างได้หรือบางท่านถ้าบอกว่าโอ้โหที่ผ่านมานี่หัวหน้าแย่มากผู้หลักผู้ใหญ่ไม่เอ็นดูเราเลยอะไรประมาณนี้ค่ะดาวศุกร์เข้าสู่เรือนภพสุภะ สามแปดกันยายนจนถึงสามตุลาคมคุณก็เรียกว่าคุณอยู่ในแดนบวกด้วยเช่นกัน คนเกิดวันศุกร์วันศุกร์นี่ดาวศุกร์ทักษาบริวารคือตัวคุณเองคุณกำลังขับเคลื่อนชีวิตที่ผ่านมา กรกฎาสิงหาคุณจะทำอะไรกับชีวิตก็แล้วแต่หรือคุณกำลังดิ้นรนบางสิ่งบางอย่างมันจะสำเร็จ คุณจะสำเร็จ ใน ตั้งแต่ช่วงแปดกันยายนจนถึงสามตุลาคมเป็นช่วงที่ดีๆของชีวิตดังนั้นถามหาว่า ทุกท่านทุกคนเมื่อดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวสิริ สิริมงคลของโลกมนุษย์เป็นดาวที่ส่งเสริมให้เราสดชื่นแจ่มใสแล้วก็ความสุขทางโลกเนี่ยค่ะเข้าบ้านตนเองและดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาว ความสุขทางธรรมก็เข้าทับร่างคุณอยู่ถามหาว่า ช่วงครึ่งเดือนกันยายนจนถึงปลายเดือนกันยายนก็ถือว่าเป็นช่วง โดดเด่นของคนลัคนาราศีกุมเช่นกันก่อนจากกันขอฝากอะไรให้ฟังสักเล็กน้อยจากหนังสือทิศที่สิบเอ็ดหลวงพ่อชุมพลนะคะ บทที่แปดสิบสองคนรวยหรือคนจนอย่าเพียงดูที่เงินต้องดูที่ใจ ถ้าใจอิ่มก็รวยใจยังหิวก็จนเมื่อความหิวกระหายทะยานอยากขับดันบุคคลผู้นี้มีเท่าไหร่ได้แค่ไหนก็ไม่พอนี่คือคนที่จนแสนจนเมื่อความพอบังเกิดขึ้นที่ใจย่อมรู้จักเพียงพอในสิ่งที่มีอยู่ตามอัตภาพนี่คือคนรวยคนเราเกิดมาไม่ได้เอาอะไรมาตายไปไม่ได้เอาอะไรไป ก็รู้ว่าเกิดมาไม่ได้เอาอะไรมา ตายไปก็ไม่ได้เอาอะไรไป แต่ไอ้ช่วงที่ช่วงที่เรามีชีวิตอยู่เนี่ยแหละค่ะ บางคนก็ตายทั้งเป็น บัญชีรายรับรายจ่ายตลอดชีวิตของทุกคนเหมือนกันคือเท่าทุน คือมนุษย์ทุกคนเราต้องดิ้นรนเอาตัวรอด ดังนั้นการก่อกรรมทำเข็ญต่อกัน มันจึงเป็นปกติของโลกใบนี้นะคะ ที่ต่างกันคือที่จิต คนโง่เขลาเบาปัญญาย่อมปล่อยให้ความกระหายอยากเป็นเจ้าหัวใจ ย่อมเป็นขี้ข้าเสือหิว มีชีวิตทั้งชีวิตดิ้นรนทุรนทุราย แม้ตอนตายเขาก็ไม่ได้ขนวัตถุอันใดไป คนโง่ย่อมเป็นขี้ข้าความทะยานอยาก เมื่อถึงวันตายความจริงจะเปิดเผย ไม่ได้เอาอะไรไปเลยสักอย่างเดียว การใช้ชีวิตตามหลักพุทธศาสนาคือ the mid- the middle way คือทางสายกลาง ไม่บวกมาก ไม่ลบมาก อยู่เฉยๆ เวลาเกิดทุกข์ก็ไม่ทุกข์มาก เวลาเกิดความสุขก็ไม่สุขมาก ให้วางเฉย ไม่ว่ากับทุกข์กับสุข แต่มนุษย์เราใครจะทำได้ขนาดนั้น เราถูกสร้างมา ถูกโปรแกรมมา ให้เต็มไปด้วยรักโลภโกรธหลง เราถูกสร้างมา เราถูกใส่โปรแกรมมา ดังนั้นบ่อยครั้งที่เราจะประหัตประหารกัน แล้วก็ก่อกรรมทำเข็ญออกมาในรูปของดวงชะตา เรามีดีมีชั่วอะไร เวลาไหนที่เราจะได้รับดีรับชั่ว ดังนั้นท่านที่คิดค้นเรื่องของหลักการทำนายต่างๆ นี้ช่างช่างช่างเป็นนักปรัชญาที่ยอดเยี่ยมมาก มีโอกาสก็ทำบุญถึงครูบาอาจารย์นะคะ สวัสดีค่ะ